สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่บ้านต่างแดนก็จะมาปลูกผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งก็เอาเมล็ดเอ่อเพาะบ่มไว้นะคะ germinate ไว้ก็ออกมา เมื่อวานไม่สะดวกนะคะ ติดธุระก็เลยไม่ได้ทำนี่คือสองวันน้องผักบุ้งงอกออกมาเหมือนถั่วงอกเลยค่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ที่อเมริกานะคะ ดินก็ต้องหาซื้อเอานะ เขาจะขายถุงแบบนี้นะคะ ถุงละประมาณสามเหรียญกว่า ใครบอกว่าอยู่ที่อเมริกาแล้วสบายนะคะ ดินต้องหาซื้อเอาเอง เราก็เอาเมล็ดลงในดินแบบนี้แล้วก็กลบเลยนะจ๊ะ น้องผักบุ้งของเรามาดูกันอีก สองสาม วัน แล้วนอกจากนี้เราก็ยังปลูกสะระแหน่นะจ๊ะ ซื้อที่จากตลาดมาแล้วก็เอาก้านมาปักชำ และอันนี้ก็คือเมล็ดลิ้นจี่ มาดูกันเราจะลงปลูก แปด เมล็ดนะคะ มาดูว่าน้องอ่ะจะโตหรือเปล่า